DIPROM ร่วมสานฝันปั้นนักเขียนบทเพื่อส่งเสริม Soft Power ไทยในอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม DIPROM กระทรวงอุตสาหกรรมชูนโยบาย ดีพร้อมคอมมูนิตี้ที่นี่มีแต่ให้ ร่วมสานฝันปั้นนักเขียนบทมืออาชีพเข้าสู่อุตสาหกรรมสร้างสรรค์เพื่อผลักดันและส่งเสริม Soft Power ไทยไปสู่สากล กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมร่วมขับเคลื่อนส่งเสริมและสนับสนุน Soft Power ของไทยให้มีความแข็งแกร่งและเติบโต ผ่านอุตสาหกรรมบันเทิงซึ่งถือเป็นอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ที่มีมูลค่าถึง หกจุดเก้า แสนล้านบาท โดยพัฒนาบุคลากรด้านการเขียนบทให้มีองค์ความรู้ ความคิดสร้างสรรค์สามารถสร้างบทละครที่มีเนื้อหาเชิงสร้างสรรค์ ถ่ายทอดความเป็นไทยรวมถึงผลักดันให้นักเขียนมีความพร้อม มีศักยภาพในการแข่งขัน เติบโตไปสู่ความเป็นมืออาชีพ สามารถสร้างรายได้สร้างคุณค่าให้แก่สังคมและสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ พร้อมกันนี้กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม DIPROM ยังได้ชูนโยบาย ดีพร้อมคอมมูนิตี้ที่นี่มีแต่ให้ ให้ทักษะใหม่ ทั้ง upskill reskill new skill เพื่อสามารถพัฒนาเป็นอาชีพและสร้างเป็นธุรกิจผ่าน กิจกรรมพัฒนานักเขียนบทละครเชิงสร้างสรรค์เพื่อส่งเสริมอุตสาหกรรม DIPROM Creative Drama Script ดี ซี เอส สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจัดต่อเนื่องปีนี้เป็นซีซั่นสาม โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมนี้จะได้พัฒนาองค์ความรู้ด้านการเขียนบทอย่างเข้มข้น ทั้ง reskill พัฒนาทักษะเดิมโดยพี่อ่อนเอื้องอรุณนักเขียนบทละครโทรทัศน์ระดับตำนาน ปั้นบทในมุมมองผู้กำกับมากฝีมือ พี่นศภูลชัยศรี พี่ส้วมนักแสดงตัวตึงจาก Dear My Secretary ที่มีผลงานการเขียนบทซิทคอมมาแล้วมากมาย และเจาะลึกอาชีพเขียนบทที่จะมาร่วมปั้นฝันทุกคนให้เป็นจริง upskill เพิ่มเติมทักษะใหม่เวิร์กช็อปกับวิทยากรมืออาชีพระดับพระกาฬที่จะมาร่วมให้ความรู้กันแบบไม่พัก ไม่แผ่วทั้งด้านการเขียนบทและการสร้างรายได้จากบทละคร พร้อมอัปเดตเทรนด์ฮิตกับการเขียนบทซีรีส์ วายและยู new skill เสริมสร้างทักษะสุดท้าทายกับ Pitching Stage เปิดเวทีกับผู้จัดผู้ผลิตละครและภาพยนตร์ชั้นนำของเมืองไทย พร้อมกิจกรรม field trip ณสตูดิโอถ่ายทำภาพยนตร์ตามรอย location จากหนังและละคร แถมด้วยพ็อกเก็ตบุ๊กผลงานเขียนของตัวเองเพื่อใช้ในการต่อยอดผลงานต่อไป DIPROM Creative Drama Script สองพันยี่สิบห้า เปิดรับสมัครผู้ที่สนใจที่มีฝันอยากจะเป็นนักเขียนบทมืออาชีพ สามารถสมัครเข้าร่วมกิจกรรมได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ถึงวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ติดตามรายละเอียดการและสมัครได้ที่ Facebook Fanpage ดี ซี เอส DIPROM R O M โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก สอง สี่ ศูนย์ สอง เก้า อีเมล ดี ซี เอส ดี ไอ พรอม แอท จีเมล ดอท คอม กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือกสอ อังกฤษ Department of Industrial Promotion ในอดีตมีฐานะเป็นหน่วยงานระดับกอง ภายใต้กองอุตสาหกรรมสังกัดกรมพาณิชย์กระทรวงเศรษฐการ ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ถูกยกฐานะขึ้นเป็นกรมอุตสาหกรรม จากนั้นในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ได้เปลี่ยนชื่อเป็นกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม สังกัดกระทรวงอุตสาหกรรม โดยมีบทบาทสำคัญด้านการส่งเสริมอุตสาหกรรมที่จำเป็นของประเทศ แม้กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมจะก่อตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า แต่บทบาทด้านการส่งเสริมอุตสาหกรรมได้เริ่มมาตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่สงครามมหาเอเชียบูรพากำลังเริ่มต้นขึ้นก่อนเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สอง ผลกระทบจากสงครามในครั้งนั้นทำให้ประเทศไทยต้องประสบกับภาวะขาดแคลนสินค้า เพื่อบรรเทาวิกฤตดังกล่าวรัฐบาลจึงเข้ามาส่งเสริมการผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคภายในประเทศ โดยมอบหมายให้กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเป็นหน่วยงานหลักในการส่งเสริมภาคอุตสาหกรรมของไทยให้เติบโตขึ้นจวบจนถึงปัจจุบันที่ผ่านมา กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมทำหน้าที่เสริมสร้างศักยภาพผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม เอส เอ็ม อี และวิสาหกิจชุมชน Micro Enterprise ให้มีความเข้มแข็งท่ามกลางปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจภัยพิบัติมาตรการทางการค้าข้อกฎหมายใหม่ๆและเทคโนโลยีที่เจริญรุดหน้าอย่างรวดเร็ว ซึ่งหนึ่งในความภาคภูมิใจสูงสุดของเจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม คือการเคียงข้างพัฒนาและช่วยเหลือผู้ประกอบการในทุกสถานการณ์ เพื่อให้ผู้ประกอบการเป็นพลังอันแข็งแกร่งในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมไทยให้ก้าวไกล สามารถแข่งขันและยืนหยัดบนเวทีระดับภูมิภาคและระดับโลกต่อไป